สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผึ้งจะพามา Airdog Shop ที่ Central World ชั้น สี่ โซนธนาคาร ไปดูกันว่าเรามีอะไรพิเศษรอคุณอยู่บ้าง เริ่มต้นจากการจอดรถลงรถตรงนี้สะดวกสุดๆเลยนะคะ ที่โซนจอดรถเบคอนค่ะ ใกล้มาก จากนั้นก็แค่ขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ชั้น สี่ พอถึงชั้นนี้ปุ๊บให้มองหาธนาคาร แอล เอช Bank และมองข้ามนิดเดียวช็อปเราก็จะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ สังเกตง่ายๆจากป้ายโลโก้ Airdog สีขาวดำชัดเจนแบบนี้ พอเข้ามาในช็อปนะคะ ทุกคนก็จะเจอพี่สร้อยพนักงานคนเก่งของเราที่พร้อมให้บริการและดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดทุกวันเลยค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ จะมี Experience Zone ให้คุณได้สัมผัสสินค้าจริงๆกันอย่างจุใจ ไม่ว่าจะเป็นโซน Display ที่โชว์เครื่องรุ่นต่างๆนะคะ เอ็กซ์ สาม Pro เอ็กซ์ ห้า Pro และ เอ็กซ์ แปด Pro Ultra รวมถึงรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วอื่นๆ ที่เหมาะกับทุกการใช้งาน ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ หลังจากเลือกซื้อแล้ว คุณสามารถชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็นโอนพร้อมเพย์บัตรเครดิตผ่อนชำระ แล้วรับเครื่องกลับบ้านได้เลยค่ะ ทุกรุ่น แถมยังมีของแถมพิเศษสุดเฉพาะที่ช็อป Airdog Central World ด้วยนะคะ ที่ Airdog Shop at Central World ชั้น สี่ โซนธนาคาร มาสัมผัสอากาศสะอาดที่ดีที่สุดได้เลยค่ะ